สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการแก้ปัญหาระบบเบรกแบบ ABS นะครับ ซึ่งปัญหาที่เจอก็คือไฟ ABS โชว์นะครับ ซึ่งในลักษณะของไฟ ABS โชว์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการขับขี่ นะครับ จะมีผลกับระบบเบรกนะครับ การเกิด ABS เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูว่าส่วนประกอบที่จะต้องไปแก้ไข ถ้าเกิดว่าไฟนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะไปแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ขั้นแรกก็คือเราจะพาไปดูว่าที่บริเวณหน้าปัดรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับ มันมีไฟ ABS กับไฟเบรกมือโชว์ขึ้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในหน้าปัด แล้วผมจะบอกวิธีการใช้เครื่อง T-scan ด้วยนะครับ ว่าทางโรงเรียนฝึกอาชีพของเราจะมีเครื่อง T-scan ด้วย วันนี้นะครับเป็นภาคสนาม นะครับ รถจอดไว้ที่บ้านนะครับ ก็เลยเอามาทำนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ ผมก็เลยว่าจะสาธิตการแก้ปัญหา ในการเปลี่ยนอุปกรณ์ ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาระบบ ABS โชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า ไฟที่หน้าปัดเนี่ยนะครับ มันมีไฟอะไรที่โชว์บ้างที่ทำให้เกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาครับ นะครับ ทีนี้ พอเราเข้ามาที่ตัวรถนะครับ เราจะพบว่า จะมีไฟ2ไฟนะครับ ที่ติดตลอดนะครับ ก็คือไฟ ABS กับไฟเบรกมือนะครับ ส่วนไฟประตูนะครับ ก็ปิดเพราะว่าเราเปิดประตูอยู่เข็มขัดนิรภัยก็จะ ขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนะครับขณะนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ทีนี้ วิธีการทดลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เราลองปลดเบรกมือลงนะครับ เดี๋ยวซูมมาที่เบรกมือ ปลดเบรกมือลงก่อนนะครับ เมื่อเราปลดเบรกมือลงปรากฏว่า ไฟที่หน้าปัดนะครับ ไฟรูปเบรกมือก็ยังโชว์อยู่นะครับ ไฟ ABS ก็ยังโชว์อยู่ ทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะใช้เครื่อง G-scan นะครับ สแกนดูว่า นะครับ สแกนดูว่าล้อไหนที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง G-scan เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ รหัสความผิดปกติของยานยนต์รุ่นใหม่นะครับ นี่เราก็เข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ เราก็เลือกไปที่รถ Toyota นะครับ เข้าไปที่โหมดนะครับ อันนี้ก็คือในเคสที่ผมขี้เกียจเลือกชื่อรุ่นรถนะครับ เราไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี้เราก็ไปที่ระบบ ABS นะครับ ABS แล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ รอการลิงก์นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูการวิเคราะห์รหัสปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือ DTC Analysis นะครับ กำลัง search อยู่นะครับ ทีนี้ก็คือ จะมี2รหัสก็คือรหัส C104 นะครับกับรหัส C1408 นะครับซึ่งสาเหตุที่มันขึ้นตรงนี้นะครับเพราะว่าผมไปถอดล้อหลังไว้อยู่นะครับมันก็เลยขึ้นเพราะตัวคอมพิวเตอร์ตรวจจับเจอนะครับ ทีนี้ C1404 เนี่ยพอเรา search ใน อินเทอร์เน็ตนะครับเราพบว่าเบรกหลังซ้ายตัวเซ็นเซอร์นะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็ search หาข้อมูลนะครับ โอเค เข้าไปดูเลยนะครับซึ่งในอินเทอร์เน็ตเขาก็มีบอกนะครับพอเรารู้รหัสปุ๊บเราก็เข้าไปดูเลยนะครับ ทำไมไม่เข้าเนี่ย ตัวนี้นะครับหน้าจอตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ C1403 เนี่ยนะครับ จะเป็น speed sensor ล้อหลังขวานะครับส่วน C1404 เนี่ยจะเป็น speed sensor ล้อหลังซ้ายนะครับทีนี้เราจะไปดูที่ล้อหลังซ้ายของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่ล้อเลยนะครับตอนนี้ผมถอดบางส่วนไว้อยู่นะครับ นะครับ ทีนี้พอเรามาที่ล้อนะครับก็คือตรงนี้ ผมถอดล้อเสร็จหมดแล้วนะครับก็คือเพื่อให้เราสามารถเข้าถึง อุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเสียเวลา นะครับซึ่งจุดมุ่งหมายของเราก็คือในการเปลี่ยน นะครับ ชุดเซ็นเซอร์ตัวหลังนะครับจะติดมากับลูกปืนดุมล้อเลยนะครับ จริงๆแล้วรถคันนี้นะครับตัวที่เสียจริงๆก็คือตัวนี้ นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอะไหล่เนี่ยเขาแพ็คมาเป็นแพ็คนะครับเขาจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดนะครับตัวนี้ก็มีชื่อเรียกว่าลูกปืนดุมล้อหลังนะครับ ปกติแล้วในการเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนเฉพาะเวลามันมีเสียงดัง นะครับแต่ในเคสนี้ก็คือ เซ็นเซอร์ดันเสียก่อนที่ลูกปืนจะดังนะครับไม่ว่าลูกปืนจะดังหรือว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็นชุด นะครับจากการวินิจฉัยนะครับเครื่องวินิจฉัยบอกว่า ล้อหลังซ้ายเสียนะครับทีนี้เราก็ทำการถอดนะครับโดยปกติแล้วเราก็ถอดล้อตามธรรมดานี่แหละนะครับถอดระบบเบรกถอดดุมล้อนี้ออกมานะครับนี้หลังจากที่ เราได้ดุมล้อใหม่มานะครับเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับตอนนี้ก็หยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับผม หลังจากที่เราถอดล้อออกเสร็จไปแล้วนะครับ ซึ่งผมจะไม่สาธิตให้ดูเพราะถอดล้อก็เป็นการถอดแบบทั่วไปนะครับพอเราถอดล้อออกเสร็จนะครับ เราจะเห็นระบบเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าไปถึงดุมล้อได้นะครับ ดุมล้อก็คือรูปแบบนี้นะครับ เราจะต้องถอดระบบเบรกออกนะครับ ซึ่ง น็อตแต่ละตัวที่อยู่ตรงนี้ผมถอดออกไปแล้วนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น Vios ตัวท็อปนะครับ ระบบเบรกข้างหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ นี่เราก็ถอดเบรกออกแขวนไว้นะครับถอดแขวนไว้นะครับ แล้วก็ถอดจานเบรกออกนะครับ ถอดจานเบรกออกนะครับ ถอดจานเบรกออกเสร็จนะครับ นี่เราก็ถอด น็อตยึดนะครับ น็อตยึดดุมนะครับ อันนี้น็อตมันหลวมอยู่นะครับ ผมก็ รอ ให้เห็นนะครับ โดยการถอดน็อตดุมล้อจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ ถอดไปนะครับ พอเราถอดเสร็จนะครับ เนื่องจากด้านหลังนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ ABS อยู่นะครับ เดี๋ยวซูมมาตรงด้านหลังนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ ABS อยู่นะครับ ให้เราทำการถอดสายเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับ ถอดสายเซ็นเซอร์ออกนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาดุมล้อออกนะครับ ทีนี้เนื่องจากดุมล้อมันแน่นนะครับ เดี๋ยวผมขอไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับหลังจากถอดน็อตออกทั้งหมด แล้วก็ถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ออกเสร็จนะครับ เราก็ถอดดุมล้อออกมานะครับ ดุมล้อตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายเราก็คือเราจะเปลี่ยนเฉพาะดุมล้อนะครับ แล้วก็ถอดแผ่นออกนะครับ ถอดแผ่นตัวนี้ออกนะครับ แผ่นตัวนี้เป็นแผ่นกันน้ำสาดเข้าไปโดนจานเบรกนะครับ นี่นะครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไหล่มานะครับ พอเราหาอะไหล่มาเสร็จเราจะมาประกอบกันคืน แล้วจากนั้นเราจะดูว่าโค้ดที่ เกิดขึ้นกับรถคันนี้จะหายหรือไม่หายนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม ครับ อันนี้คือลูกปืนดุมล้อตัวใหม่นะครับ ซึ่งในตัวของลูกปืนดุมล้อตัวใหม่เนี่ยนะครับ จะได้ตัวเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ นี้โดย วัตถุประสงค์ของเรานะครับ จริงๆแล้ว ในตัวลูกปืนตัวเก่าเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่มีเสียงนะ แต่ว่าตัวที่เสียจริงๆนะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยเคสที่เป็นเคสปกตินะครับ เคสปกติเนี่ยลูกปืนล้อเนี่ยจะเสียก่อนที่เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเสีย นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเคสนี้เนี่ยเพื่อ ให้เกิดการประหยัดสูงสุดนะครับ เวลาเราเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อตัวนี้เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ควรเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าลูกปืน ข้างใดข้างหนึ่งเสียสามารถแงะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ออก แล้วเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาเปลี่ยนได้ นะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยทำให้ประหยัดขึ้นไปอีกนะครับ เวลาเราใช้รถเองนะครับ ทีนี้เราจะมาประกอบกันนะครับ พอได้ ลูกปืนใหม่มานะครับเราก็ประกอบนะครับ ประกอบเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ประกอบเข้าไป น็อตมีทั้งหมด4ตัวนะครับก็ขันเข้าไปตามปกติเลย ไหนละรูมัน อ้าวขันเข้าไปนะครับ พอสมควรก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่ตัวที่2เข้าไป พยายาม ใส่น็อตทะแยงก่อนนะครับ แล้วก็ ขันพอสมควรก่อนนะครับ ก็ไปจนครบ4ตัวก่อน ตรวจสอบความคล่องตัวนะครับ โอเคนะครับทีนี้หลังจากที่ตรวจสอบความคล่องตัวเสร็จนะครับเราก็เสียบปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับ เสียบปลั๊กเซ็นเซอร์ไปนะครับเซ็นเซอร์ ABS โอเคนะครับ พอเสียบปลั๊กเซ็นเซอร์เสร็จนะครับ เราประกอบจานเบรกเข้าไป ประกอบจานเบรกเข้าไปนะครับ ประกอบชุดเบรก ครับ เดี๋ยวประกอบน็อตนะครับ น็อตมี2ตัว ใช้ประแจเบอร์14ขันนะครับ เบอร์14กับเบอร์12โอเคนะครับ ทีนี้หลังจากที่ เราประกอบเสร็จหมดนะครับนี้เราก็จะใส่ล้อนะครับ พอใส่ล้อเสร็จนะครับ เราจะเข้าไปกดดูคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมประกอบล้อก่อนนะครับล้อก็ ยังไม่จำเป็นต้องสาธิตนะครับ เพราะปกติก็เป็นการถอดประกอบตามปกติอยู่แล้วครับ ครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะ มาลบโค้ดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่หน้าปัดนะครับ ซูมไปที่หน้าปัดที่หน้าปัดนะครับ ไฟ ABS ก็ยังโชว์อยู่นะครับ ไฟรูปเบรกมือก็ยังโชว์อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะปลดเบรกมือลงแล้วก็ตามนะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอนะครับ G-Scan นะครับ เราจะทำการลบโค้ดรหัส นะครับ ที่ปรากฏบนหน้าจอก่อน จากนั้นเราจะลองขับดูนะครับ เราจะลองขับดูว่า ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปที่ Toyota นะครับ อันนี้ก็คือในเคสนี้ก็คือผมขี้เกียจเลือกโหมดเลือกรุ่นนะครับ นี่ก็เลยว่าเราก็ไปให้มัน search ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะยังไงก็คอมพิวเตอร์หาเจออยู่แล้วนะครับ ไปที่ DTC Analysis นะครับ หรือการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาตัวเดิมนะครับ ก็คือ C1404 นะครับ เมื่อกี้ที่เราเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ C1404 ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังล้อหลังซ้ายนะครับ ส่วน C1408 ก็คือ เมื่อกี้ผมถอดเซ็นเซอร์ออกนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ คอมพิวเตอร์ของรถยนต์เลยตรวจเจอนะครับ ทีนี้เราก็ทำการลบโค้ดนะครับ โดยใช้คำสั่งลบไปเลยนะครับ ทีนี้เราลบโค้ดเสร็จหมดแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไฟที่หน้าปัดนะครับ ก็จะหายไป นะครับ ไฟที่หน้าปัดก็จะหายไป ทีนี้เราจะลองขับดูนะครับ ว่าผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับ ขับไปดูนะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตดูนะครับว่า ไฟมันจะโชว์ขึ้นมาอีกไหมนะครับ ก่อนทำนะครับ ผมได้ทดลองลบโค้ดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็คือรถจะวิ่งไปประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ไฟมันก็จะโชว์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราลองดูว่าไฟจะโชว์ไหมนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ ลองไปเส้นทางเดิมเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้แดดกำลังร้อนเลยนะครับ เปรี้ยงเลยนะครับ เมื่อเช้าตอนที่ผมลองนะครับ ประมาณนี้ก็มาถึงแค่จุดนี้นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ไฟไม่ยอมติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อความ แน่นอนนะครับ เราจะลองดูนะครับ ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะหายนะครับ น่าจะหายเลยนะครับหายขาดนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อซึ่งมีเซ็นเซอร์ติดอยู่ นะครับ เขาจะมาเป็นชุดนะครับ ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นช่างเนี่ยนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์เสีย เราต้องเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อทั้งชุด แต่ในอนาคตถ้าลูกปืนดุมล้อเสีย เซ็นเซอร์ยังไม่เสียเราก็แกะเอาเซ็นเซอร์เปลี่ยนได้นะครับ เพื่อความประหยัด ดังนั้นลูกปืนดุมล้อตัวนี้นะครับ จะต้องเก็บเอาไว้ก่อน นะครับ โอเคนะครับ เราจะลองไปประมาณ 2-3 กิโลนะครับ แต่ว่า ประมาณนี้ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับ จุดนี้ ลองดูนะครับ หนึ่งรอบหมู่บ้านนะครับไปแค่หนึ่งรอบหมู่บ้านนะครับ เราพยายามไปให้เร็วหน่อยเพราะว่า ถ้าระยะเวลามันยืดยาวเราก็จะเบื่อกันนะครับ โอเคนะครับ โอ้ทางนี่นะครับ ขรุขระมากเลยนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ป้าแกบอกว่ารถเซ็นเซอร์มันโชว์เนื่องจากทางขรุขระแล้วแกลืมเบรกนะครับ ไปเต็มที่เลยอยากกระทบกระเทือนมากนะครับทำให้ เซ็นเซอร์ ได้รับการกระทบกระเทือนแล้วเกิดการเสียได้นะครับดังนั้นเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นทางขรุขระหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆไป นะครับต้องค่อยๆไป ใกล้หนึ่งรอบหมู่บ้านนะครับไฟก็ยังไม่โชว์นะครับ ซึ่ง ระบบ ABS นะครับถ้าเกิดว่า ผิดปกติจริงๆนะครับถ้าเราขับ ความเร็วประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ไฟพวกนี้จะโชว์ขึ้นมาทันทีนะครับถ้าไม่ได้นะครับ ดีในหมู่บ้านขับเร็วไม่ได้นะครับต้องค่อยๆไป นะครับ ทีนี้ถ้า มีคนถามอีกนะครับถ้าไฟ ABS โชว์ขึ้นเนี่ย จะขับได้ไหมนะครับถามว่าขับได้นะครับระบบเบรกก็เป็นเบรกแบบธรรมดานะครับที่ไม่มีการป้องกันการล้อล็อกนะครับแต่ถ้าเราเบรกฉุกเฉินหรือเบรกกระทันหันหรือทางมันลื่นทางอะไรมันจะทำให้รถควบคุมยากนะครับสมรรถนะของรถนี่ต่ำนะครับ ถามว่าพอขับไปได้ไหมขับได้นะครับ แต่สมรรถนะของรถนี่การควบคุมตัวรถเนี่ยจะควบคุมยากเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับดังนั้นเพื่อให้ รถที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะซ่อมบำรุง นะครับเพื่อให้ระบบต่างๆทำงานได้อย่างดี นะครับอันนี้ก็วนมาหนึ่งรอบนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่ก็ โอเคนะครับถึงหน้าบ้านเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหน้ารถนะครับไปหน้ารถก่อนเดี๋ยวต้องบอก ลาก่อน ครับสำหรับ วันนี้นะครับในการแก้ปัญหาระบบเบรก ABS ของเรานะครับ ก็ประสบความสำเร็จ นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ให้ทุกท่านนะครับ โดยมากแล้วนะครับ รถที่เป็นรุ่นนี้นะครับเซ็นเซอร์ ABS ล้อหลังเนี่ยนะครับชอบจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ซึ่งผมก็แก้อยู่เป็นประจำ นะครับ ครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ในการที่เราจะแบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับถ้า ท่านใดมีความสงสัยหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะลงในเฟซนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ